สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ กับบรรยากาศฝนลิ่นๆนะคะ ฝนเป็นละอองละอองนะคะนี่นะคะ โอ้คุณแม่กำไรนะคะนี่ อะไรนะ ขี้ตมเต็มตัวเลยนะคะ นี่ดูข้างบนนะคะหนูแฉะหมดเลยนะคะ เพราะว่า เอาเราผูกไว้นู่นนะคะนู่น ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นจะเป็นดินที่เราถมใหม่นะคะ แล้วเนื่องจากฝนตกเนาะ คุณแม่ก็เลย คุ้ยขี้ดินซะ ดูอันนี้ยังไม่ได้เก็บหลักนะคะ เนื่องจากฝนตกนะคะพ่อควานก็เลยเอาไปปลูกตรงนู้นนะคะ
ปล่อยๆนะครับ ไม่ใช่ตกแรงนะครับ
ตกปล่อยๆนะคะ
ตกประมาณสัก
นี่นะคะ รอยเล่นดินนะคะ <laughs> เป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ยังไม่ได้ดินมาถมเลยนะคะ เนื่องจากยังไม่ได้ ติดต่อรถเลยเนาะ เพราะว่ามันไม่มีรถขนดินแถวบ้านเราเนาะ ก็ตอนแรกเราถมแล้วนะคะ นึกว่าจะพอแล้วนะคะ พอดินมันยุบลงก็
วันนี้แม่กำไรเล่นเยอะเกินไปนะครับ
อีกอย่างก็คุณแม่ของเราขุดบ่อด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ เลยหนักกว่าเขา
วันนี้เราไม่ได้เอาเข้าร่มนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกประมาณสักตี 5นะครับ
ตกไม่แรงเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ยังรินๆอยู่นะคะนี่รินๆปลอยๆนะคะนี่ ดู <laughs> ขี้ตมเต็มตัวเลยนะคะ หญิงอ้วนนะคะ
ตี 5แล้วนะครับฝนตกเมื่อคืนนี้
<laughs>
เราก็เลยไม่ได้เอาเข้าร่มนะครับ
แล้วก็ อันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำให้นะคะ เนื่องจากมันเย็นๆเนาะ
ครับ
ยังเย็นๆอยู่นะคะ
ดูสวัสดีครับยัง สวัสดีครับก่อน
<laughs>
ดื้อมากเลยนะครับนี่
คุณแม่นะคะ แถวนี้ก็ไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่นะคะนี่ เพราะว่ามันเป็นฝนละอองละอองเนาะ เปียกแต่ข้างบนนะคะ ข้างล่างไม่เปียกนะคะ งวงก็แห้งปกติ <laughs> เพราะว่าฝนไม่แรงนะคะ
แห้งปกตินะครับไม่แรงนะครับ เป็นละอองเล็กๆนะครับ
อากาศยามเช้านะคะ วันนี้บรรยากาศน่านอนมากเลยนะคะนี่ บรรยากาศน่านอนมากเลยนะคะ วันนี้ อ้วนพร้อมบรรทุกตลอดเวลานะนี่ <laughs> อุ้ย มีสะดุ้งหลัง โดนแกล้งอีกแล้วเวลากินนะคะนู่นดูไปดูหางนะคะ หางยกไว้แล้วนะคะนู่น นู่นนี่แน่
จับหางนะครับ
<laughs> จับหยอกไปหยอกมาจะฟาดเอาของหวาน <laughs> นู่นนู่นนู่น เออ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 โมโหโอ้ยโมโหโอ้ย เดี๋ยวฟาดโดนปากควานนะ
จับเนี่ย
ดูอย่าแกล้งนะ อย่าแกล้งเอาแกล้งเอา
จับเนี่ย วันนี้ใช้อารมณ์ไม่ดีนะครับไม่ให้จับหางเลยครับ
อารมณ์ไม่จอย
จับเนี่ย
อย่ายุ่งอย่ายุ่งคนจะกินอย่ายุ่งโอ้ <laughs> โดนแล้วนะคะหนึ่งดอกโดนแล้วหนึ่งดอก
จับเร็วจับหางดีกว่าจับหางดีกว่า โอ้ยเครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแล้วจับเนี่ยจับเนี่ยจับเนี่ยดูเร็ว
เออโดนแล้วเออเออเออเกลียดแล้ว
ดูเร็ว
เอาสะบัดขี้ตมใส่เลยเอาเลยเอาเลย
ดูเร็ว ดูเร็ว
อืมแม่กำไรบอกว่าหืมจะเนาะ
จับนมมาได้ปะ
นิ่งจับนมปุ๊บนิ่ง
เอาไว้แล้วจับนมนะครับนิ่งเลยนะครับ
นิ่งแล้วนะ จับนมนะ
จับหูเนี่ย จับหูเนี่ย
เออเออ
ไอ้
หูก็ไม่ได้จับนะคะนี่นี่แน่นี่แน่สะบัดขี้ตมใส่เลย สะบัดขี้ตมใส่เลย
มาเร็ว กอดก่อนมากอดกันเร็ว กอดกันมา มาต้องกอดอยู่ กอดกันเร็ว
อย่ามายุ่งนะคนจะกินดูดูดู
ใช้เสียงขู่เลยนะครับ
ไหนไหนเราสิ
ไม่ให้จับหนูก็ไม่ให้จับ หางก็ไม่ให้จับ
อันนี้อันนี้พ่อควานแล้วนะจับทีเดียวจับนม <laughs> เออ
ว้า เรา เดี๋ยว เราจะจับนมนะครับมัน จับหางนะครับ
อ้าวบริจับนมสงสัยจะได้ปรับควานสิแล้วนี่จับนม <laughs> ช้างบ่อย
หางเพิ่น
โอ้ยกไว้แล้วนะคะหนู ยกไว้แล้วนะคะ <laughs>
โอ้ย
โอ้นี่แน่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  กินจะเฟยแล้ว
จับแน่ไม่ได้เว้ยหางก็ได้ เบิ่งหางงอเพิ่นเบิ่งหางงอเพิ่นเพิ่นหางเพิ่นละ
แน่ <coughs>
จับหูก็ได้วะ หันหูหนี จับแน่มาเร็วเร็วมาจับกันมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาจับกันเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ไหนวันนี้บอกรักแม่กำไรหรือยังมานี่ก่อนเร็วๆ
มาเร็วมาจุกกันเร็วไปบอกกันเบิ่งเร็ว มาเร็ว
ดูแม่กำไรนะนึกว่าจะมาจับตูดนะคะหันจับหางนะคะหันนี้รีบหันตามเลยนะคะ
เบิ่งบัว
บรรยากาศเย็นดีนะคะวันนี้นะคะน่านอนมากเลยบรรยากาศน่าพักผ่อนนะคะนี่ บรรยากาศน่าพักผ่อนมากเลยนะคะ โอ้
เอา
โอ้ยตกใจหลานโอ้ยเนอะ
เอานี่ก่อน
เออไหนกอดง่วงสิกอดง่วงกอดง่วงก่อน
เบิ่งบ่ค่อยปากตัว
กอดง่วงไว้ก่อน
จับผมเด้อ ผมงงกันเด้อ
กอดง่วงไว้ก่อนกอดไปเลย
เอ๊ะ
กอดไปเลย <laughs> โอ้ย สะดุดขากันเองลง
เดี๋ยวค่อยอาบน้ำให้นะครับสวยก่อนนะครับ
สะดุดขากันเองนะคะเมื่อกี้
แม่นก้อนหนึ่ง สองอัน
เออ สาวคนสวยนะคะนี่สาวคนสวย บรรยากาศรอบๆก็จะมืดฟ้ามืดฝนนะคะนน ท้องฟ้านะคะ
เหมือนแห้งอีหลีเนาะมื้อนี้
มืดฟ้ามืดฝนนะคะนี่แต่ฝ
ตอนแร
นไม่แน่นะฝนรินๆนะคะนี่
กว่าเบิ่งข่าวว่าฮอดวันที่สองไงเนาะ
ก็วันนี้วันที่2ไง
ตามจริงมันต้องมันถึงวันที่หนึ่งมันได้มันนี่แห้ง วันที่สองมันก็เริ่มจางนะ วันนี้วันที่สองยังหนักเลย
คลาดเคลื่อนกันได้
เป็นยังไงเนาะ เป็นยังไง ดินเต็มตา
ล้างให้สะอาดสะอาดด้วยนะ
เด่นดินพอ
ล้างให้สะอาดสะอาดด้วยนะ
บ่ล้างให้ดอก
<chuckles>
มันจะสีละเดี๋ยวคอยเสียเหนียว จับหางกันมา จับหางกันเร็ว จับหางกันเร็ว จับบ่ จับจับจับหัว จับทางไหนจับทางไหน จับทางไหนจับทางไหน หูไหมจับหัว
<chuckles> จับหูปุ๊บหันหน้าสู้เลยนะจับหูปุ๊บหันหน้าสู้เลยอย่าลองนะควานศิลป์อย่าลองนะกำลังกิน
มาเลยมาเลย
กำลังกินนะอย่ายุ่งอย่ายุ่ง <laughs>
กำลังกินเสียจะมาหากวน
โอ้โหสะดุ้ง <chuckles> เอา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 
หัวทางกันหัว หัวทางกันหัวจะทำไงดีจะทำไงดี
เอาหยอกกันนะไปดูไปดู
มาเร็ว
เริ่มรู้สึกเริ่มจะโมโหแล้วเอาเอา
มาเร็วเอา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 ถิ่มกันเลยว่าฉันเนาะ เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว กินเสียบกินนัวโพด เอ้ย เบิ่งตาคนเนี่ยมาหลัง
ตาก็ต้องคอยจ้องควานศิลป์ตลอดนะคะ
ดึงออกกันนะดึงออกกันนะ
<chuckles>
เกลียดเกลียด
โมโหนะคะโมโห
ดึงออกกันนะดึงออกกันนะ ดึงออกวะ ดึงออกวะดึงออกวะ ดึงออกวะเอาเขามาตัวดึงออกเบิ้ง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  ให้ไงให้เป็นตะหอมดี ถ้าบ่หอมหรอก
อ้วนมากเลยนะคะนี่
โอ้ลมแห้งแท้ มันเปิดดอจะสิเนาะ
วันนี้อากาศแบบนี้น่าจะทั้งวันเนาะ
มันเปิดได้นี่
ทั้งวันอย่างนี้เราต้องหาไฟมาผิงแล้ว <laughs> เอา ไปไป เออ ลมด้วยนะคะนี่ ฝนหยุดแล้วนะคะนี่ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะนี่ ฝนหยุดแล้วนะคะนี่ลมไปหมด
ดูนะครับบรรยากาศนะครับมืดครึ้มเลยนะครับวันนี้นี่
ดูนะคะบรรยากาศนะคะท้องฟ้านะคะนน ท้องฟ้ามืดๆนะคะ
มืดครึ้มเลยนะครับบรรยากาศวันนี้นะครับ สงสัยวันนี้จะทั้งวันนะครับเนาะ
น่าจะเป็นแบบนี้ทั้งวันนะคะวันนี้ อ้าว เจอคนนี้อีกแล้ว <laughs>
นะครับ
แซ่บบอแซ่บบอ
นี่เร็วนี่เร็วนี่เร็ว
เนี่ยมีคนจะแอบมานะหนู
อาหม้อ
<laughs>
อาหม้อ อาหม้อบี้ นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว
เดี๋ยวมาบอกรักแม่กำไรก่อนเร็วๆเร็วๆ
เร็วเร็ว กินเร็วมากเลยนะครับ
<laughs> ไปแล้วไปแล้วนะคะเด็กดื้อเด็กดื้อไปแล้วนะคะ
ครับ ปล่อยเขากินตามสบายเลยนะครับนี่ ดูท่ากิน
ยืน ยืนกินอะไรตาหวานแท้
นะครับนิ่งมากเลยนะครับไม่รีบนะครับ
ขายืนตรงมากเลยนะแถวตรงนะ <laughs> ขาแถวตรง
ไม่รีบเลยนะครับ
<laughs>
ในการกินนะครับ
ค่ะเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ครับ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่องแม่กำไร Family ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
ตามึงตาสวยนะครับ
ตาหวานหน่อย
หวานแล้วหวานแล้ว